คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ภูมิใจเสนอละครสองอาณาจักร
คัมภีร์ Holy Bible พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์อำนาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมายในโลก พระเจ้าพระผู้สร้างและผู้ประทานชีวิต พระองค์ประทานพระคริสตธรรมคัมภีร์เพื่อบอกถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ทั้งปวงในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินวันที่หนึ่งพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างวันที่สองพระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันวันที่สามพระเจ้าตรัสว่าน้ำและที่แห้งจงปรากฏขึ้นจงเกิดพืชต้นไม้มากมายวันที่สี่พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาววันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าน้ำจงอุดมด้วยฝูงสัตว์ที่มีชีวิตวันที่หกพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ตามชนิดต่างๆและให้เราสร้างมนุษย์พระองค์ทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดินทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงคืออาดัมและเอวาพระองค์ทรงระบายลมปราณเข้าทางจมูกมนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต
แต่มนุษย์เลือกที่จะกบฏและทรยศต่อพระเจ้า ไม่ต้องการเชื่อฟังพระองค์ เขาไม่ต้องการอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอีกต่อไปมารซาตานมันเป็นศัตรูของพระเจ้า มันต้องการทำลายมนุษย์วิมานของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ให้เป็นคนชั่วช้าต่างๆไม่เชื่อฟังบิดามารดาลบหลู่ปัญหามากเลย
กิเลสราคะตัณหา
ความสวยน่ะเหรอ ฉันต้องสวยตลอด ฉันต้องเลิศกว่าใคร ความทันสมัยฉันต้องมาที่หนึ่ง ไอโฟน ไอแพด ไอพอด ฉันมีหมด ฉันสวย ฉันหยิ่ง ฉันไม่สนใจใคร กามลูก นี่เป็นสิ่งที่ฉันชอบที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสามีใคร
จงมากับข้าเดี๋ยวนี้
ฉันจะเจ้าชู้ตลอดเวลา หน้าในแต่ละวัน
ทุกคนจะต้องเป็นทาสของข้าอยากเลิกก็ไม่สามารถเลิกได้ มนุษย์ถูกมอมเมาด้วยบุหรี่ยาเสพติดทุกเท่าไหร่มาเลยเจ้าจะหายทุกข์ไม่ว่ายังไงนี่เลยบุหรี่ยังไม่พอเอาไปเลยเฮโรอีนกัญชายาบ้ายาอียาไอติดกันให้งอมแงมใครจะเป็นอย่างไรข้าไม่สนขอให้ติดกันงอมแงมไปเลยเพราะข้าคือซาตานผู้ยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์ที่ไม่ชอบเจ้าไม่อยากอยู่ในความบริสุทธิ์เอาไปเลยมาเป็นทาสของข้ามารซาตานผู้ชั่วร้าย
ความโลภลาภยศสรรเสริญ ถ้าฉันรวยฉันมีเงินทองมากมายใครจะทำไม ความโลภ
มา มากับข้าเลย
ลาภยศ
มา
จะซื้อให้หมดไม่ว่าจะอะไรฉันทำได้ จะมาเป็นการโกงคอร์รัปชันผิดกฎหมายยังไงฉันก็ไม่สนเพราะฉันรวยฉันมีเงิน
มารซาตานอย่างข้าถูกเลิกละทั้งหมดข้าผูกมัดมนุษย์ไว้จะดิ้นจะดื้ออย่างไรก็ไม่วันหลุดออกมาได้เอามาเร็วมาดึงกันหน่อยใครรักสนุกเชิญทางนี้ชอบมุทะลุหัวสูงไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้นเราบาปอะไรเปลี่ยนใจเป็นคนละคนไม่เชื่อฟังใครทั้งนั้นใครตักเตือนก็ไม่สนคนเหล่านั้นต้องเป็นทาสของข้าตลอดไปมารซาตานผู้ชั่วร้าย เจ้าต้องตายไปกับข้าเจ้าต้องตายไปกับข้าบาปบาปทุกคนมนุษย์เป็นผู้ที่มีบาป แม้สิ่งเหล่านี้จะอยากพบกับเวรของเราตลอดเวลาแต่หนทางที่นำพาดำเนินไปในทางที่บริสุทธิ์คือทางพระเยซูเท่านั้น ที่จะช่วยให้รอดและไถ่ซึ่งความผิดบาปของพวกเราทุกคน มาพวกเจ้าจงมาเดี๋ยวนี้มากับข้าพวกเจ้าทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้มากับข้า เอาเร็วใครอยากเต้นเต้นเร็ว เอากาโวกาโวกาโว เอาเอาเอา เอาเอามันมัน เอาโยกซ้ายโยกขวา เอาเอา มากับข้าดึงมา
และโดยความรักของพระเจ้าได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมาคือพระเยซู พระเยซูทรงเริ่มทำพระราชกิจเมื่อพระชนมายุได้สามสิบพรรษา ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
มีชายคนหนึ่งติดเหล้า เมายา ทุกอย่างไม่สน แม้แต่ตัวเองยังติดเหล้าขนาดนี้โวยวายไม่เลือกหน้า เอ้ามาตื่นกัน เออ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะทำยังไง กางเกงก็ไม่มีต้องยืมผ้าถุงเมียมาใส่ แต่ว่าเมียไม่มีเมียทิ้งแต่ผ้าถุงไว้ต่างหน้า ชีวิตมันช่างเศร้านัก อกหักก็แล้ว แต่ทำไงได้ ก็ฉันชอบเหล้าอ่ะ ใครอ่ะมาเดินตามอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะอย่านะ วันวันเอาแต่เมาลาน้ำทุกวัน เป็นอย่างเงี้ยไม่สนใจใครทั้งนั้น ทางเดียวเท่านั้นเขาจะต้องมาหาพระเยซู เพื่อเขาจะพบความรอดพระเยซูจะชี้ทางสว่างให้กับเขา เพื่อเขาได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริง โอ้ไม่ต้องพูดเองให้คนพากย์พูดก็ได้ โอ้ ออกสดเลย
มีหญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนสวย ขาวสวยหมวยอึ๋ง ชายใดเห็น ชายนั้นจะต้องหลงรัก จนโงหัวไม่ขึ้น เธอเป็นคนมักมากในกาม
ว้าว ว้าวคนนี้สวยจังเลย
ล่วงประเวณีสัมสอน
สวยกว่าคนที่เราควงอยู่อีก
ผิดผัวเขา ไม่ว่าสามีใครจะควงมา
ว้าว
หล่อนก็ไม่สนใจ ถ้าหล่อนอยากได้
ทำไมเธอสวยอย่างเงี้ยกวักมือเรียกเราด้วย
ก็จะแย่งชิงมาดื้อๆ
เป็นไงจ๊ะน้องสาวไปกับพี่ไหม
เธอมีชีวิตที่ตกต่ำ
โอ้ยคนมันหล่อนะ
วันๆไม่ทำอะไร หาจับแต่ผู้ชายไปวันๆ
ผู้หญิงก็แย่งกันน่ะ
มีราคะตัณหาไม่รู้จักพอ
แหมได้โอกาสโอบเชียวนะ
นี่คือปัญหาชีวิตของเธอ
โอ้อยู่แล้วคนมันหล่อนะ
บางครั้งมีความคิดอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง แต่เมื่อเธอได้มาพบกับความรักของพระเยซู พระเยซูได้ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากการล่วงประเวณี เธอจึงกลับมาอีกครั้งมาพบกับชีวิตใหม่ ที่ไม่ต้องล่วงประเวณีอีกแล้ว ขอบคุณพระเจ้า
และหลังจากนั้นทั้งสองก็แต่งงานกัน นักธุรกิจพันแปดร้อยล้าน มีเงินไม่รู้จักพอ มีชีวิตสะดวกสบาย เลิศหรูอลังการ ซื้ออะไรอยากได้ซื้อหมด มีช่างแต่งหน้าส่วนตัวอีกต่างหาก แท้ที่จริงแล้ว คนที่แต่งตัวให้นั้นอยากได้เงินนะครับ เพราะนักธุรกิจเหล่านี้ไม่เสียภาษี ก็รวยอ่ะทำไงอ่ะจะรวยอ่ะ เมื่อเขาทำธุรกิจกันทั้งสองฝ่าย เขาจะโกงกัน และไม่รู้จักพอ เมื่อไม่พอใจก็ทะเลาะวิวาทกัน ทำยังไงได้ก็คนมันรวยอ่ะ ชีวิตไม่เคยรู้จักพอ อยากร่ำอยากรวยตลอดเวลา ทำธุรกิจอะไร ก็มีแต่โกงโกงโกง นี่นะ แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วโอ้ยลบยังหล่อเลย ทางออกที่เขาจะรอดพ้นจากการโกงเหล่านี้ได้ก็จากพระเยซูเท่านั้น พระเยซูขับไล่ความชั่วเหล่านี้ออกไปเพื่อชีวิตเขาจะมีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่โกงกินชาติอีกต่อไป
คนเจ็บป่วย คนง่อย เดินไม่สะดวก เซไปเซมา มีชีวิตที่แสนทรมานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอด
หน้าคุ้นๆคนกินเหล้าเมื่อกี้นี่เลย
เขามักบ่นอยู่กับตัวเองเสมอ และมีความคิดอยากฆ่าตัวตายบ่อยครั้ง แต่เขาก็ทำไม่ได้ ความพิการนี้มันมีมาแต่กำเนิด โชคชะตาเวรกรรมอะไรหรือนั่น ที่ทำให้เขาเป็นเช่นนั้น
กินเหล้าเยอะ
เขาร้องไห้และรู้สึกเบื่อชีวิตไปวันๆ คิดอยากฆ่าตัวตายหลายครั้ง ไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้มาพบกับความสว่างมาหาพระเยซูได้ช่วยให้เขารอด ขอบคุณพระเจ้า มนุษย์ และจำจองด้วยความบาปแม้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งใด
เป็นคนใหม่แล้ว ดีใจจังเลย
ดี สิ่งใดเป็นความชั่ว โชคชะตาคำแช่งสาปและผีมารซาตานคอยผูกมัดเขาไว้
มารซาตาน มันคิดเสมอว่า ถ้ามันฆ่าพระเยซูแล้ว มันจะได้ครอบครองมนุษย์ให้เป็นทาสของมันตลอดไป <laughs> ข้ายิ่งใหญ่ข้าเป็นผู้ชนะ แต่นี่เป็นแผนการของพระเจ้าที่จะช่วยให้มนุษย์รอดโดยทางพระเยซู พระเยซูถูกนำไปตรึงบนไม้กางเขน และถูกทวนแทงที่สีข้างของพระองค์ มงกุฎหนาม ที่สุดแสนเจ็บปวด
พระเยซูทรงฟื้นจากความตาย มีชัยชนะเหนือผีมารซาตาน และช่วยมนุษย์ให้รอดจากอำนาจของมัน ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดจะไม่ตกนรกแต่มีชีวิตนิรันดร์
แท้จริง พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ก็เพื่อไถ่บาปเราทั้งหลาย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปนั้น คือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักแก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เราทั้งหลายยังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังเรื่องราวต่อไปนี้